โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มากับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มากับเกม Eyes the horror game นะครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับเราก็จะทำการเล่นผีแม่มดนะครับในระดับง่ายก่อนนะครับน้องๆมาเล่นกันเลยนะครับมา let's go เมื่อพิธีกรรมยังอ่านไม่ทันเลย แล้วผลของการทำลายทั้งหมดมันคืออะไร แต่ในคลิปที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเราไอ้นี่นะครับเราสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราทำลายไอ้โทเทมอ่ะผมเรียกว่าโทเทมแล้วกันนะมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ที่ที่เดิมนะครับก็แปลว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรนะแล้วเราอาจจะไม่สามารถทำลายทั้งหมดทั้งปราสาทได้นะครับน้องๆแหมก็ พี่ก็แบบคิดว่าแบบทำลายแล้วแบบผีมันจะช้าลงอะไรอย่างนั้นนะครับแต่อาจจะเกี่ยวข้องก็ได้นะแต่ว่าผมยังไม่รู้ไงอะไรประมาณนั้นนะครับ อือหือห้องว่างอีกละ อุ้ยมาแล้วเหรอโอ้โห หัวน้ำตาไหลเสีย โอ้แม่ง เลยเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องเราหลบได้นะ ชิบหายละ ชิบหายละทำไมวะ มันจะตามมาหรืออะไรวะถ้าเกิดเราโดนในนั้นมันจะตามมาหรือยังไงวะ โคตรน่ากลัวเลยนะครับไอ้นั่นโอ้โหนั่นไงตามมาจริงๆด้วยโอ้โห แม่งตามมาเลยนะครับเราหลบหลีกไม่ได้จริงๆนะครับ ขอพ่องตายได้ยินเปล่า โอ้แสบตาชิบหายเลย อยู่ไหนวะเนี่ย กำลังลงไปชั้นใต้ดินนะครับใช่ไหมโอเคเรารีบขึ้นไปดีกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะชิบหายเอานะครับพ่องเหอะ อุ้ยเราหลบได้วะเราหลบได้สบายๆเลย อืมไม่น่ามีอะไรป่ะ อ๋อนี่ไงถุง อืม ตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะว่า แม่มดผมว่ามันเป็น character ที่ค่อนค่อนข้างน่ากลัวนะน่ากลัวกว่ากระสือนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า character เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้แบบว่า มันดูสยองแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ กระสืออะแต่ก่อนผมก็กลัวนะผมว่ามันก็เป็น character ที่น่ากลัวนะแต่ว่าพอมาเจอกับแม่มดนี่มันก็แบบเนาะ นี่อะไรนะ
เราจะทำตามสัญญา ขอ
ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นั่นไงไอเวรละ ไอผีเวรนั่นมันขึ้นมาอีกละ ทำไงดีวะ โอ้โห อยู่ไหนของมันวะ น้ำตาไหลซีย่าอะไรของเองเนี่ย น้ำตาไหลอะไรของเองวะเนี่ย โอเค โอเคผ่าน เร็วมากสามนาทีกว่านะครับ โอเคผมก็เป็นไงกันว่าผมก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ